เรื่องเล่าคำสาปใต้บาดาลตอนที่ 7 สงครามนาค มหายุทธา ใต้สายน้ำทั้งสองแผ่นดิน เสียงแห่งคลื่นในแม่น้ำโขงที่เคยนิ่งสงบ เริ่มสั่นไหวราวกับลมหายใจของสิ่งมีชีวิตโบราณ ที่ตื่นจากนิทรา ใต้ห้วงน้ำลึกของถ้ำบาดาล เจ้าสร้อยฟ้าเริ่มสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง ที่มากเกินกว่าคำว่าความผิดปกติ พระยากตานาคราช ที่บัดนี้นั่งสงบนิ่งในห้องประกอบพิธีแห่งนครบาดาล หรี่ตาลงช้าๆ ก่อนที่จะเอ่ยกับเหล่าทหารนาคว่า อินทรัตน์ เจ้ากลับมาแล้วจริงๆ ชื่อของพญานาคอินทรัตน์เป็นดั่งแผลเก่าที่ไม่เคยหายสนิท ในความทรงจำของพระยากตานาคราช อินทรัตน์นั้นเป็นอดีตสหายผู้ร่วมรบมาก่อน ทั้งสองเคยเป็นสหายนาค และยังเคยฝึกวิชาร่วมกัน แต่ด้วยอุดมการณ์ที่ขัดแย้งไม่ลงรอยกัน ตนหนึ่งต้องการพิทักษ์สมดุล ส่วนอีกตนหนึ่งแสวงหาอำนาจ กลายเป็นรอยร้าวใหญ่ที่แตกหัก เพราะมีความบาดหมางขึ้นเรื่อยๆ และบัดนี้อินทรัตน์ไม่ได้กลับมาเพียงลำพัง เขานำกองทัพนาคดำจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มุ่งหน้าสู่ถ้ำบาดาลแห่งเซบั้งไฟ พร้อมแผนการยึดอำนาจ และสถาปนาระบอบใหม่แห่งโลกบาดาล แผ่นใต้น้ำสั่นสะเทือน เมื่อกองทัพนาคดำปรากฏตัวณปากอุโมงค์ลึกทางตะวันออกของนครบาดาล พญากตานาคราช สั่งระดมเหล่านาครักษาการ นำโดยแสงขจรนาคมือขวาและอินทเสนผู้บัญชาทัพชายแดน การปะทะกันในระยะแรก เริ่มต้นขึ้นเมื่อเหล่านาคดำใช้เวทพสุธาผันคลื่น ทำให้กระแสน้ำบริเวณแม่น้ำสายย่อยเปลี่ยนทิศทาง ขัดขวางการเคลื่อนพลของฝ่ายกตนา อินทเสนนำกองทัพฝ่าคลื่น และสังหารนาคดำไปหลายร้อยตน แต่อำนาจของหมอกดำที่ห่อหุ้มกองทัพศัตรู ทำให้เหล่าทหารเริ่มอ่อนแรงลงทีละน้อย มันไม่ใช่หมอกธรรมดา แสงขจรเอ่ยด้วยเสียงพร่า มันคือ หมอกเวทควันตานาค พิษจิตที่สะกดจิตใจทหารให้หลงทาง พระยากตานาคราชเข้าร่วมศึกทันที ใช้เวทวารีจักรเรียกกระแสน้ำวนมหาศาลกวาดหมอกเวทให้กระจาย ก่อนจะปะทะตรงๆ กับหนึ่งในแม่ทัพนาคดำผู้ชื่อว่า กันหานาคินเก้าการปะทะกันในระยะแรกจบลงด้วยการถอนทัพของฝ่ายอินทรัตน์แต่พระยากตานาคราชรู้ดี นี่เป็นเพียงแค่การทดสอบ หลังสงครามเบื้องต้นพระยากตานาคราชได้ย้อนกลับสู่ห้องบูชาใต้ฐานศิลาเก่า เพื่อเปิดคัมภีร์บรรพกาลซึ่งเล่าขานถึงพันธสัญญาเลือดระหว่างผู้ปกครองโลกนาคในอดีต เขาพบข้อความหนึ่งที่สะดุดใจ ผู้ที่ทำลายสมดุลของสองสายน้ำ จะเผชิญหายนะแห่งเลือดทั้งสองโลก ความเชื่อมโยงของคำทำนาย เริ่มเข้ากันได้พอดีกับคำทำนายเก่าที่เขาเคยเอ่ยไว้ เมื่อครั้งเจ้าสร้อยฟ้ากับธนาแอบพบกัน หากเลือดมนุษย์แต่ต้องสายเลือดบาดาล โลกจะพลิกผัน และหน้าพิภพจะหลั่งโลหิต พระยากตานาคราชเริ่มสงสัย อินทรัตน์อาจกำลังใช้ความสัมพันธ์ต้องห้ามระหว่างมนุษย์กับนากีเป็นข้ออ้างเพื่อปฏิวัติ และหากศึกครั้งนี้จนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ คำสาปใต้บาดาลจะไม่ใช่แค่ตำนานอีกต่อไป เตรียมตัวเผชิญกับสงครามเต็มรูปแบบ เสียงกลองน้ำดังขึ้นทั่วถ้ำบาดาล เรียกขานพญานาคทั่วลุ่มแม่น้ำโขงเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ พญานาคอินทรัตน์ปรากฏกายกลางสนามรบ พร้อมสวมเกราะนิลประดับด้วยเกล็ดมังกรอินทรีเปล่งประกายดำมืดดั่งรัตติกาล เขากล่าวต่อหน้าเหล่านาคว่า พวกเจ้ายึดถือสมดุล แต่สมดุลนั้นทำให้พวกเราอ่อนแอ ถึงเวลาที่อำนาจต้องกลับคืนสู่ฝั่งผู้กล้าหาญเสียที การปะทะครั้งนี้เหนือกว่าทุกศึกที่ผ่านมา อินทรัตน์ใช้วิชามณีนาคดำ อัญเชิญวิญญาณนักรบเก่าเข้าสิงร่างทหาร พระยากตานาคราชไม่อาจประมาทอีกต่อไป เขาปลดผนึกอัญมณีขติยานาค ซึ่งเก็บไว้ในดวงจิตเจ้าสร้อยฟ้าโดยไม่รู้ตัว เป็นพลังผูกพันระหว่างเลือดนากี และเลือดผู้พิทักษ์ การต่อสู้ทั้งสองฝ่ายลุกลามจนแม่น้ำทั้งสายเจ้าพระยาและแม่น้ำโขงเริ่มเปลี่ยนสี กลายเป็นสีน้ำเงินอมม่วงปนโลหิต คลื่นแรงจนบ้านเรือนริมฝั่งสั่นสะเทือน ในที่สุด การประจันหน้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างพระยากตานาคราช และพญานาคอินทรัตน์ก็เริ่มขึ้น สงครามครั้งนี้จบลงโดยไม่มีผู้แพ้หรือผู้ชนะ อินทรัตน์ถอนทัพกลับไปเพื่อตั้งหลักใหม่ แต่กล่าวประโยคที่เป็นคำท้าทายทิ้งเอาไว้ ข้าจะกลับมาพร้อมมณีบาดาลทั้ง7ดวง และในวันนั้นโลกบาดาลจะต้องเลือก ระหว่างอำนาจ หรือความรัก พระยากตานาคราชหันกลับสู่ถ้ำบาดาล พร้อมกับคำถามที่ยังไร้คำตอบ หากข้าเลือกความรัก จะยังปกป้องโลกนี้ได้หรือไม่